สวัสดีครับนะครับผมต่อเนื่องจากคลิปที่ดอลลาร์ได้ลงไปนะครับเลขลับอยุธยาพี่น้องนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นลับจากเมืองนอกนะครับ มี FC ทางช่องนะครับหลาย ๆ ท่านที่เคยติดตามพี่น้องเนาะนะครับได้สอบถามกันเข้ามาว่าเลขลับของหลานปูนะครับผมได้ตัวใดพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งมาชมมาฟังไปนำกันนะครับ จากปากของปู่58พี่น้องนะครับ ว่าเลขลับที่ปู่ได้มาจากเมืองนอกนะครับ ผมเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะมารับชมรับฟังไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับผม
ครับมี FC แฟนคลับถามเขามาหลายครับปูว่า
เออสิมา
แนวทาง
<laughs> สาวเกาหลีติ
จากเมืองนอก ครับจากหลานสาวปู
<laughs> อยากได้ของเมืองนอก
เลขลับเมืองนอกปู
ครับ
สาวเกาหลีมาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
ครับ
มาหอดแล้วเนาะปู ครับผม
ครับ FC
นี่คันสิเว้าสู่ฟังเนาะหลานสาวว่า
ครับ
ที่ผู้ใดเบิ่งได้ติดตามก็เห็นเนาะครับเนาะ
หลวงลุงคันเอาให้เพิ่นไปแล้ว
แต่ว่าเพิ่นให้วิ่งล่างเนาะ
คันหลวงลุง อันนั้นเอากะอย่าให้เพิ่นกอบกันเด้อ
วิ่งสาม
ครับ
ให้เพิ่นมาเอาน้ำหลวงลุงเลยก็ว่า
โอ้
เข้า 32 38
ครับ
อย่ากอบพระอย่าพากันกอบกันเด้อ
เข้าตรงๆเลย 32 ครับ
ครับปู
ให้มาเอากันตรงๆ
อ่า
ครับ
เขาว่ามัน ย่าน ผู้อยู่ทางจังหวัดอื่นบ่แม่นของเฮาน่ะแม่สิมา
ได้ปะงวดที่ผ่านมา
ครับ
กอบเอา
โอ
นี่
กันไปนั่นน่ะ
้
งวดที่ผ่านมา
ครับ
ให้เกียรติให้เกียรติกันแน่ว่าท่านกระโทรมาสัมผัสเอาว่าท่าน
ที่ว่าต้องมาหาปู ครับ ครับปู
หลักฐาน หลักฐานให้ FC เบิ่งนี่
อืม ครับ
อยู่น้ำปูก็มีนี่ <laughs> คันว่าจุมันออกแล้ว
นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ รับเมืองนอกนะครับท่านผู้ชมพี่น้อง32 38นะครับเนาะ32ตรงๆครับ นะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นมาว่าเน้นล่างแต่ว่าเป็นบนตรงๆพี่น้อง38
ปูก็เก็บไว้อยู่ปู
83 ล่างตรงๆครับผม
ก็เก็บไว้อยู่
ครับ
ปูก็เก็บไว้อยู่ตัวนี่ ปูก็เก็บไว้เป็นหลักฐานอยู่ของปู
ครับ
นี่ครับผม อืม
นี่เขา ปล่อยมาเทียนแรกกัน
ครับ
มาฟันมือสุดท้ายบ่ได้ส่งไปให้บ่เฒ่าฟันมาจังซี่
อืมครับปู
มันนี่ฟันโค้งสุดท้ายนี่ฟันมา
ครับปู อืม
อันนี้รอบแรกนี่
ครับผม
อันมาเต็มชุดเต็ม
เต็มชุดอันนี้ชุดเต็มนะปู
มานี่ชุดโค้งนี่ชุดโค้งสุดท้ายส่งมา
ฟันให้เหลือสองคู่เท่านั้น
ฟันมาให้แล้วท่านี้
ครับปู
มันเป็น28
อ่า
แต่38นี่ยังฟันมาคือเก่า 38 39
38 ล่างนะ ปู ครับผม
23ผันว่าเอาขึ้นมามันว่าฟันเลย
<laughs>
23มันเป็นตัวออกกับ 38ฟันมาตัวนี้กับตัวนี้
ครับปู ครับผม
สุดท้าย แต่ว่าผู้เขาส่งมาได้5,000คูณ5,000 ผู้เด้อเขาได้เงินเป็นล้านผู้เด้อมันทั้งห้องทั้งไห้แล้วมันดีใจครับ
โอ้ ครับ ครับ
บ่มันถือครับ
ตามต่อครับงวดนี้
ตามต่อครับปู
มาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ เก็บไว้เก็บไว้หลักฐาน
อ่า
ครับ
<laughs> เอา
มาฮอดแล้ว
มาหอดแล้วท่านผู้ชมครับตามต่อครับ
เป็นเลขตัวเดียวกันครับกับของปูที่ให้ไปตรงกันหมดเลย
โอ้ตรงกันอีกบ่ปูมันนะเอา ครับท่านผู้ชม
ปูฟันไปแล้วใช่ไหมปูปล่อยก่อนเนี่ยของปูเองเขาก็มาตัวเดียวกัน
ครับ
มีผิดเพี้ยนแน่หน่อยหนึ่ง นี่ของปูเห็ดแบบที่เอาให้เบิ้งหาเทียบว่าได้มาอัดก็เอาให้เป็น ให้ไปให้เบิ้งไปเลยเนาะ
ครับปู
เอาสุดท้ายไปเด้อ เพราะว่าบ่ได้มาอัดของปูให้มันร่วมกันไปเรื่อยนะให้มันสบายสบายใจมันว่า
ครับ
นี่ชุดหนึ่งนี่ แมวน้อยมันจับเป็นตัวเดียวกันกับของเขาเลยนี่
อ๋อ ครับปู
อืม
อืม
เอาให้แมวน้อยจับมันมากวนแล้วจับมันนึ่งทึ่งถือหยาดกันนุ่งตุงนัง
ครับปู อืม
มันก็เลยได้ตัวนั้นของแมวน้อย
ครับนี่ชุดชุดของไอ
ของแมวของลูกแมว
ของแมวหน่อยนะปูเนาะ
ของปูเองนี่
ครับผม
อันนี้ของปูเองนี่วิ่งมานี่เห็นมันนี่ของปูเอง
ครับ อืม
มันเป็นเลขตัวเดียวกันกับของเขาเขามาคือกัน
ครับปู
เลขแมวมันก็ได้ตัวนี้คือกัน
อืม
ว่าส้นกันบ่ครับปู่
ชนกันวุ่นวายเละตุ้มเป๊ะเลยเดี๋ยวนี้
<laughs>
เลขเขากับเลขแมวนี่ชนกัน1 2 3เลขปูเขามาชนตัวเดียว
ครับปู ครับเอาบันนี้ปู
แต่ว่าเลขวิ่งว่าตัวเดียวกัน
ครับเอารับของรับจากเมืองนอกครับจากร้านสาวปู
อยุธยาเขามาตัวเดียวกัน
ครับปู
แตกกระแตกงวดนี้แหละเฮาแตกด้วยซ้
<laughs> ครับ
ค่ะ
ำนี่เรื่องอันของปูให้ยืนยันก่อนก็สิเอา
ครับ
อันนั้นต่อไป
จะได้ว่าตรงกันมันบ่ปู
หาเทียผู้บ่ได้เบิ่งคลิปของปูนั่นนะให้เบิ่งร่วมกันไปเลย
ครับ ครับผม
เพราะว่าบ่ทันเนี่ยมันไปหลายมือแล้ว
ครับ
หาเทียบ่เฒ่าก็บ่ได้มานะว่า
ครับผม
นี่แหละของปูนี่ของแมวนี่ของปู
ครับ
มันมาตัวเดียวกัน
มาตรงกันเนาะปูเนาะ
นี่ละ
เอาเลขลับเมืองนอกนี่ครับ
เอาเลยครับปู
มาเมืองนอกบ้านนี่
ครับ
ครับผม
อันนี้เก็บไว้
ครับ
เอาโซ่ซื่อๆดอก
ครับ
เอาเมืองนอก นี่รับเมืองนอกมา เขาส่งมาเขาบ่มีเลขเคียงดอกแต่ว่าผู้ที่เฮ็ดเลขเคียงให้เด้อ เพื่อจับง่ายๆจับเป็นครูแต่ว่าผู้ที่มันตั้งให้ซื่อๆไหม
เอาจับเป็นครูเลยบ่ปู เอาจะตั้งให้บ่ปูเอาบน
ตั้งให้หาเทียผู้อยากจับเอา
ครับปู
เขาจับครูมาเลย
ครับ
ก็จะเขียนตัวครูให้คือเก่านั่นล่ะครูคือเขาเขียนมาล่ะ
ครับผม
อันนี้ผู้ที่ตั้งเลขเคียงให้ซื่อๆ
ตั้งเลยเคียงให้ อ๋อ
บนนี่เขาเคียงมา3ตัวเขามี3 คู่หนึ่ง
โอ้สามตัว ครับ
ผู้มาเคียงเอา
อ่า
เขาจับคู่มาแล้ว1 3ผู้มาเคียงเองดอก
ปูจับจากตัวเลขที่เพิ่นส่งมาให้
เขาส่งมาผู้มาเคียงเอา
โอ้มีสามตัวตัวนี้ปู
มี 3ตัวครับจับออกมาแล้วมันมีเท่านี้ไหม
ครับผม
บานนี้จับคู่ต่อไปนี่แล้วเนาะ
ตั้งแต่ก็ได้ปู
ออกทั้งไตเนาะมันมีที่ว่างหลายเขามี4ตัว3ตัวนำดิ
ครับผม ครับปู
3ตัวเขาให้มานำ จับคู่เขาจับคู่มาให้ตัวนี้เด้อ ตัวแรก0 1ถือว่าทีมงานทีมนี้ดีกว่าหมู่คือว่าได้มาได้ก่อนหมู่
ครับปู
เด็ก ถือว่าดวงแล้วมาหอดก่อนหมู่ ชุมหนึ่งกระถาคือกันแห่งมาท่านมาบ่โทม
เลขลับนี่บ่ค่ะ
เด็กรับนี่ละนี่แหละอันดับแรกของกลุ่มเบาเท่านี่แหละ
โอ้ ค่ะ
เป็นบนเป็นล่างบ่ครับปู่
0 เป็นบนตั้งหากล่างตั้งหากอันนี้กลุ่มบน
กลุ่มบน ครับ
เขาแยกมาสั่นเด้ เดี๋ยวล่างจังเขียนอีกทีหนึ่ง3 เขาให้เลขเบิ่นมามันก็เข้ากันกับเลขอยุธยามาจับกันแล้วโอ้ยเขาคือเก่ากันคักแต่ทีนี้บ่เท่า
ครับปู
เป็นเลขตัวเดียวกันหมดไหม
0 0 1 0 3 1 1
เลขปูก็เข้ากัน กับของเขา13ของเขามาเท่านี้เด้อ
ครับ
อันนี้ตัวฝากนี่คือของปูเองมันมานำกันพอดีก็เลยฝากเขาไปตัวหนึ่ง คือ10คือซื้อปูนั่นแหละ
ครับ
นี่ของเขา1 2 3 4เขามาให้มั่งสิ
โอ้มัน ก็เป็นตัวกลับซื่อๆตัวปูเนาะ
มันเป็นตัวกลับซื่อๆปูฝากไปเพราะว่าเลขปูมันก็มี10
ครับเป็นตัวกลับซื้อครับปู ครับ
บาทนี้ก็เอา 3ตัวได้บาทนี้เด้อ
สาม ครับปู
3ตัว3ตัวเขามาจังสี่อันนี้3ตัว4 1 3เลข13มันเคยออกสิออกวันนี้แล้วเบ้าเถาเอ้ยมันมาจังไหนเข้ามาเขาส่งมาจังสี่เด้อเหตุตามเขา4
ครับปู
1 3 1 4 1
ครับ
เลขซุมนี้มันปีกายสีบันหัวน้องย่างดังๆครับต้องวัดนั่นล่ะ
ครับ
นี่ร้านซุมนี้มันเขาจะส่งมา
อืม
ซุมบันห้องย่างเจ้ามือยันยานซุมดังๆครับบันห้องย่างปีกายนี่ มันหยุดเหตุไปข้าวหนึ่ง ผู้ได้ว่าคันอย่าไปหยุด มันคนเฮามันเฮ็ดให้คนร่ำคนรวยได้มันก็มีบุญมีคุณต่อคนซั่นดอก อย่าไปหยุด มันก็เลย ทำต่อมันก็คำนวณคือกันนั่นล่ะ1 3 1
ครับปู
แล้วก็0
ครับ
1 3
ครับมีตัวเน้นมาปูชุดบน
มี ตัวเน้นตัวร่องคือกัน ตัวเน้นก็ กลมเอาเลยเนาะ
ครับปู
กลมเอาเลยมีตัวร่อง
141
ชุดสองตัวปู
สุดสองตัว สุดสองตัวเขาฟันมาตัวนี้
ตัวเดียวบ่ปู
<laughs> ว่าเขาฟันมานี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง
โอ้ 13ครับ
<laughs> ครับตัวนี้
03ตัวร่องนะปู เอาครับท่านผู้ชม
<laughs> ปูก็ยังอยากหัวอยู่ว่าฟันมาได้จังไดเลข 13
แต่ว่าชุดล่างที่ปูที่ FC ล่อนี่ครับเพราะว่าชุดล่าง
สุดล่างเดี๋ยวใจเย็นๆมา
เข่าทั้งบนทั้งล่าง ครับผม
<laughs> มานำกันนี่ละ มาในสุดล่างเด้อบัดนี้เด้อเอาขีดกันไว้ก่อน
ครับ
กันบริเวณไว้ก่อนคนที่รวมใส่กัน
ครับ
อยากร่วมจังร่วมบ่อยากร่วมก็บ่เป็นหยัง ชุดล่างจับไปเลยนะปูเลยนะ
ครับ
ครับผมปู
หมดรอสาแล้วมันเข้ากับเลขปูเขาคือหยังนี่ปู สั่งทั้งอากาศไปแล้ว เลขซุ่มนี้ ชุดล่าง จับคู่เลย41
ครับเขียนล่างนะครับปู ล่าง
เขียนล่างเขียนไปใส่หลังเขียนไปทางก้นพี่ก็ได้ดอกเขียนไปก่อนมันได้เขียนหรอ
ครับปู ครับผม
เขียนไปทางหลังก็ได้ โอ้เริ่มเอาเริ่มบอกเลขวิ่งเขาตัวเขาวิ่งให้มาตัวเดียวคือกัน
ชุดบนมาปู
ชุดบนเขาก็จัดให้ตัวเดียวมันเป็นเลขตัวเดียวกับปูยังวันจังไดมาเข้ากันคักแต่สันนี่
ชุดบน
นี่เด้อตัวเดียวเด้อนี่เด้อ
โอ้วิ่งหนึ่งนะปู
วิ่งหนึ่งบนตัวเดียวเลย
ครับผม บนวิ่งหนึ่ง
เขาให้มาจังสี่
ครับปู
ว่า ได้เงินหลายเดี๋ยวมันมาบ่มาง่ายดอกลงมาสั่น อยู่เอาเงิน หลายๆกันมันได้เงิน8 ล้าน
ครับปู
มันได้50 คูณ 50ทั้งบนทั้งล่างมันถือหมดไห่ม42
สี ครับ
42 43 43 44เขาให้เลขมาว่าเป็นตัวของออกของเขาดีนะ48คนทาหลายหลายเลข
ครับปู
เอา
เขียนเลยปูข้างใต้ล่างก็ได้ปูครับผม
บ้านเดียว ล่างเขียนตั้งใจกันเลย
ครับ
ตัวที่เอาตัวเน้นให้
ครับปู
มาสองหางเด้อ เขาฟันให้มาสองหางเขาฟันหางเดียวนะปูฟันแถมหางนึงนี่ตัวฟันเขาเด้อนี่ มันมาเข้ากับเลขปูพอดี
ครับ โอ้41ครับ
41ตัวนี้ตัวสำรอง
สำรอง43แต่ว่าบนล่างนี่เพิ่นเน้นให้อย่างละคู่เท่านั้นบ่ปู
ใส่
13เนี่ยบน ล่างกับ41บ่ปู ครับผม
เลข
มาทั้งสี่
คล้ายๆกันเนาะ
อืม
มันของข่อยก็คือกันไหม
เลขบนล่าง ครับผม
มาตัวเดียวกัน
ล่างปู
บานี้วิ่งกัน
ล่างเพิ่น วิ่งตัวใดครับปู
ฮะอันนี้ลางเอาลางเขียนไว้ก่อนเขียนลางไว้ก่อนเดี๋ยว
ล่างครับผม
FC ที่บ่รู้จักกลุ่มลางกลุ่มลาง
ครับ
กลุ่มลางได้ FC นี่เด้อ หาคู่1 2 3 4 5มีหาคู่นี่ละกลุ่มลาง
ครับ
ก็มีตัวเน้นจังสันละคือเห็นนั่นละคือขีดให้เบิ่งนั่นละ อันนี้กลุ่มลาง
ครับ
เขียนวิ่งไปนำกันนี่เนาะ
ครับปูต่อเลยครับ
ตัวลางไปแล้วเนาะก็เจ้าเข้าใจอยู่แล้วเขาก็บอกอยู่ วิ่ง วิ่งก็วิ่งตัวเดียวคือกันตัวนี้ก็เขียนวิ่งไปเขาเจ้าสิบ่เห็นว่านั้น วิ่ง ฟันตัวเดียวคือกันฟันตัวเดียวกันกับปูเลยไหม
โอ้
ครับวิ่งซีตัวเดียว
ครับปู
วิ่งซี่ตัวเดียวเลยลาง
สี่ตัวเดียว
เด็กมันฟันมาตัวเดียวกันหมดของปูฟัน
ครับปู
มา ของปูก็ปล่อยไปแล้วก็ฟันมาแล้วกัน
เอาท่านผู้ชมครับนี่ครับผม
ก็ มีแค่นี้นะครับปูเนาะ
มีจำนี่ละ
ครับครับครับขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆครับ
ครับกราบขอบคุณขอบคุณปูเด้อครับ
เดี๋ยวเอาโลโก้ลงก่อนดอลลาร์ที่บ่ฮู้จักดอลลาร์ไปโดนเริ่มแล้ว เริ่มเบื่อโลโก้แล้ว
ต้องลงโลโก้นำเนาะปู่เนาะครับผม
ดอลลาร์หายไป2 เดือนพุ่น
<chuckles>
ครับผม
ลงโลโก้ให้
ครับผมลับเมืองนอกพี่น้องนะครับ หลานสาวปู่ได้ส่งมาให้บ่ครับปู่
เราบอกเขาเจ้าว่าที่ล่อควายหลานสาวส่งมาเขาเจ้าล่อควายมันหนึ่งมันออกตัวยืนยันนั่นนะเขาเจ้าทา
ครับผม ครับ โอ้นะครับ ผมรอค่อยกันทั่วประเทศเลยนะครับ พี่น้องนี่ครับ
มาแล้ว
ชุดนี่ล่ะเนาะปูเนาะครับ ผม
แม่น
ครับ
บ่แม่นของกอบบ่แม่นของปลอมของแท้ๆเลย
บน ครับ ของแท้เลยนะครับ ปูบอกนะครับให้มาแล้วนะครับ พี่น้อง บน 0103 1113 นะครับ ผม ตัวเด่นก็คือ 13 พี่น้องนะครับ แล้วก็10นี่เป็นเลขของปูเพิ่มเติมมาเพราะมันตรงกันเนาะครับ ปู
มันเป็นตรงกันมันเข้ากัน
นะครับผม ครับมันเป็นตัวกลับนะครับ ผม
เลยเติมให้
ครับก็เลยเติมมาให้นะครับ
ยันบ่ยันบ่กลับ
แล้วก็ ตัวชุด3ตัวพี่น้องนะครับ413 141นะครับ131 013นะครับผม ส่วนล่างนะครับมี 41 42 43 44 48 วิ่งที่ 4 นะครับแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางนะครับ เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจพี่น้องมักบ่มักก็จังว่ากันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังทางช่องดอลล่าชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม โชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนนะครับผม ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ